ถ้าพี่หินไม่ทาน ดวงก็จะถือไว้แบบนี้ละค่ะ นะคะ อย่าทำให้น้าสร้อยเสียน้ำใจสิคะ ดวงป้อนค่ะ
เหนื่อยแล้วนะวันนี้ ยายจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่า
จ๋าไม่มีอารมณ์ทำงานแล้ว กลับก่อนนะคะ
เออจ๋า
เออพี่หินคะ
จ๋า
ปล่อยไปเถอะค่ะ ทิ้งงานดื้อๆแบบเนี้ย ถ้าตามไปงอแล้วเมื่อไหร่จะโตสักทีล่ะคะ ดวงไม่ได้ทำงานโปรเจกต์นี้แล้ว ให้ดวงได้มีส่วนร่วมในการดูแลพี่หินแทนนะคะ นะคะ ทานข้าวเถอะค่ะ ไม่ต้องคิดมาก อร่อยไหมคะ
จ๋า เดี๋ยวก่อน ตะกี้ทำตัวไม่น่ารักเลยนะ คนในออฟฟิศก็อยู่กันเต็มไปหมด
จ๋าทำกล่องข้าวหลุดมือไม่ได้หรอคะ
พี่รู้ว่าจ๋าไม่ชอบหน้าดวงกมลแต่ที่ทำเมื่อกี้คนอื่นอาจจะคิดว่าจ๋าทำเพราะเรื่องหึงหวงได้
ก็ช่างสิคะจ๋าไม่ได้สนใจอะ
แต่มันดูไม่ดีมีเรื่องผู้ชายหลายคนให้คนอื่นเขานินทากันนะเป็นผู้หญิงมันเสียหายนะ
ผู้ชายหลายคนอะไรกันคะจ๋าไม่ได้คิดอะไรกับใครทั้งนั้น
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจ๋าดูดูกับคุณนุอยู่แต่พี่ก็เพิ่งมารู้ว่าจ๋าประกาศคบเป็นแฟนกับวิวัฒน์แล้วตอนนี้จ๋าทำตัวแบบนี้คนอื่นเขาอาจจะคิดว่าจ๋าชอบหินอยู่ก็ได้นะ
โอ้ยพี่ใหญ่ เข้าใจผิดไปหมดแล้วค่ะกับพี่นุมันไม่มีอะไรเลยพี่นุเขาไม่ได้ชอบจ๋าสักนิดแฟนพี่ใหญ่อะโกหกปากพล่อยสร้างเรื่องกลบเกลื่อนให้ตัวเอง
จ๋า
แล้วก็เรื่องวิวัฒน์จ๋าไม่ได้ตั้งใจจะคบกับเขาหรอกค่ะที่จ๋าพูดไป ก็เพราะว่าอยากเอาชนะ
เอาชนะใคร
ช่างมันเถอะค่ะ
แต่ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าจ๋าเป็นแฟนกับวิวัฒน์ ไม่ว่าจ๋าจะพูดเพราะอะไรจ๋าก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง วิวัฒน์เขาเป็นคนดีพี่เห็นว่าเขาตามจีบจ๋ามาตั้งนานแล้วพี่เชื่อว่าเขาเต็มใจที่จะเป็นแฟนจ๋าและดูแลจ๋าอย่างดีแน่นอน
ทำไมทุกคนต้องคิดว่าจ๋าอยากให้เขามาดูแลจ๋าไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ
ถ้าจ๋าบอกว่าตัวเองไม่ใช่เด็กแล้วก็หัดทำตัวให้มันมีวุฒิภาวะมากกว่านี้ด้วย เลิกใช้อารมณ์ก่อนเหตุผลและรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำด้วย
ที่ใครเขามองว่าร้ายที่ใครเขามองว่าแรง มันก็เป็นแค่ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ